สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชาย Estate Corner โคราชนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เขต อุตสาหกรรมสุรนารีนะครับ ตรงหัวทะเลนะครับ วันนี้เนี่ยใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลอยู่แล้วเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะครับ หัวทะเลนะ เอ่อผมมีที่ที่หนึ่งซึ่งสวยมากอยู่หน้าเขตอุตสาหกรรมเลย คือเข้ามาจากถนนเขตเนี่ยเข้ามาไม่ถึงโลนะครับ จะอยู่ตรงโซนตลาดเลยแล้วที่สำคัญที่ตรงนี้ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเซเว่นก็คือฝั่งด้านนี้ของผมนะครับ แล้วข้างในนะครับจะเป็นโซนโรงงานที่เยอะอันดับต้นๆของโคราชเลยนะครับ ก็คือข้างในเนี่ยเป็นเขตอุตสาหกรรมที่มีโรงงานอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่โรง แล้วแต่ละโรงอ่ะมีโรงอ่ามีพนักงานอ่ะหลักพันขึ้น สองพัน สามพัน ขึ้นดังนั้นเนี่ยในเนี้ยเนี่ยมีเป็นแสนคนพนักงานนะรวมกันทั้งสามกะเลยนะครับ มีเป็นแสนคนนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ ผมว่าทำเลยุทธศาสตร์ขนาดที่เซเว่นมาตั้งอ่ะข้างในไม่ตั้งนะตั้งข้างนอก แล้วด้านนี้ครับ ก็จะเป็นพวกร้านค้าต่างๆบิ๊กซีก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เองตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆแล้วร้านพวกหมูปิ้งร้านขายของต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งกาแฟเมซอนเนี่ยก็อยู่ติดกันนี่เองนะครับ ที่ที่เรามาขายวันนี้นะ เป็นโรงเรียนเขาสร้างมาไว้เพื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ เพื่อรองรับเด็กที่เป็นลูกของพนักงานข้างในโรงพยาบาลเลยไอ้ข้างในข้างในเขตอุตสาหกรรมนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินมาดูนะครับ ที่ตรงนี้เนี่ย สร้างไว้เพื่อเป็นอนุบาลเลยโดยเฉพาะเลยนะครับ หน้ากว้างนะครับที่ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตารางวานะครับ ก็คือไร่ไร่กว่าๆเกือบไร่หนึ่งงาน สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตารางวา หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ สิบ เมตร สิบ เมตรหน่อยๆนะครับ ตั้งแต่เสาด้านนี้นะครับ จนถึง จนถึงตรงนี้ครับ จนถึงด้านนี้เลยประมาณ สิบ เมตรกว่านะครับ ด้านในเนี่ยเขาจะทำเป็นที่จอดรถนะครับสำหรับผู้ปกครองและครูนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านในกัน ตอนแรกเนี่ยเขาก็สร้างไว้ครับ จะทำเป็นที่ จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ก็จอดรถยนต์ได้นะครับ แล้ว เด็กก็จะวิ่งเล่นอยู่ด้านในนะครับ จากที่จากหน้าที่นะ จนไปถึงสุดที่ด้านหลังนู้นเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเกือบเจ็ดสิบห้าเมตรนะยาวไปด้านหลังนู้นนะครับเจ็ดสิบกว่าเมตรแล้วก็ไปบานด้านหลังจะเป็นรูปตัว L นะครับด้านหลังเนี่ยยาวไปประมาณห้าสิบกว่าเมตรแล้วเขาจะมีอาคารด้วยนะ อาคารที่เป็นทำไว้เป็นเพื่อเด็กอนุบาลเลยคือทำให้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วอยู่ในสภาพดีด้วยนะครับสียังใหม่อยู่เลยนะครับแล้วเขาก็จะปลูกต้นไม้รอบทางไว้นะครับก็จะมีต้นสักต้นมะม่วงอะไรต่างๆรอบทางไว้ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ได้เหมือนกันนะครับให้ผู้ปกครองด้วยให้เด็กด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยทำมาไว้เพื่อรองรับเด็กเอ่อลูก ลูกเอ่อคนงานนะที่อยู่ข้างในเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปในประตูด้านนู้นแล้วก็เข้าไปดูตึกที่เขาทำเป็นห้องเรียนไว้กันครับ ประตูด้านหน้านู้นที่เราเดินเข้ามานะครับก็จะเจอประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะปูหินแกรนิตนะครับเป็นเป็นแผ่นเป็นพื้นไว้นะครับแล้วตามเราเข้ามาครับ เขาก็จะทำทางเดินเข้าไปด้านในนี่นะครับแล้วก็จะมีตึกนะครับอาคารนี้บอกก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำโรงเรียนอนุบาลสำหรับเสิร์ฟกับ ลูกนักเรียนลูกลูกของคนงานที่ทำงานอยู่ข้างในเขตอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับอ่ะเดินเข้ามาครับ ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปซึ่งข้างในตึกหลังนี้เนี่ยก็ผมว่าออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วก็มีพร้อมด้วยนะครับ มาดูด้านนี้ก่อนนะครับ นี่ด้านนี้เนี่ยจะเป็นห้องพักนะครับ นี่ฝั่งด้านนี้นะครับด้านนี้เนี่ยจะเป็นห้องพักซึ่งเป็นห้องพักที่ปล่อยเอ่อเมื่อก่อนเขาปล่อยให้เช่ารายวันนะแต่ตอนนี้ไม่ได้ปล่อยแล้วนะครับก็จะเป็นห้องประมาณนี้ครับ เอ่อประมาณสี่คูณห้าเมตรนะครับก็ประมาณยี่สิบกว่าตารางเมตรนะครับ ก็จะมีเตียงมีโต๊ะให้ด้วยนะครับมีแอร์ มีตู้นะครับมีทีวีให้แล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็มีห้องน้ำด้วยในตัวนะครับอันนี้ เมื่อก่อนเขาปล่อยที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ปล่อยแล้วมีแบบเนี้ยห้องไซส์ขนาดเนี้ยเหมือนกันนี้เลยนะครับมีอยู่ห้าห้องนะครับชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องส่วนชั้นบนน่ะจะมีอยู่สี่ห้องนะครับแล้วมาดูชั้นล่าง อีกนะครับ ต่อจากห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องไซส์ใหญ่ละห้องไซส์ใหญ่จะเป็นประตูบานคู่นะครับ ห้องไซส์ใหญ่จะมีด้วยกันเนี่ยเรียงกันไปเนี่ยมีอยู่สี่ห้อง นะครับก็เดินมาด้านนี้ได้เลยนะครับสี่ห้องจนถึงด้านนู้นเลยนะครับแล้วจะมีทางประตูทางบันไดขึ้นชั้นสองอ่ะมีอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้ออกแบบว่าเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับเขาก็เลยต้องทำไซส์ใหญ่มีห้องผู้อำนวยการห้องครูอะไรอยู่ด้านนั้นนะครับก็ออกแบบมาไว้ตรงนี้แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้อะไรก็เป็นห้องว่างเปล่าๆนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สนามหญ้าซึ่งตอนแรกแปลนมาไว้เนี่ยก็คือจะเป็นตึกสองตึกนะครับให้นักเรียนเรียนนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ทำอะไรซึ่งที่เนี่ย จากตรงนี้นะครับ ก่อนถึงก่อนถึงกำแพงอ่ะจะเอ่อสองเมตรอ่ะก็คือเขตของที่ดินนะครับ ซึ่งห่างจากนี้ประมาณสักสิบ สิบห้าเมตรอัพนะครับ จากจากที่ตรงนี้นะสิบห้าเมตรอัพก็จะถึงแนวเขตของของที่แปลงนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยครับ ยาวมากครับ แล้วก็จะมีปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นลีลาวดี ปลูกต้นสักนะครับ สักต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย มีด้วยกันสามต้น ด้านหน้ามีสองต้นนะครับ แล้วก็นอกนั้นแถบด้านนู้นทั้งหมดอาจจะเป็นต้นมะม่วงครับ ซึ่งก็ถือว่าร่มเย็นมากเลยครับแถวนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่า ไปดูห้องใหญ่กันครับ ข้างล่างนะครับ ห้องพักที่เรามาดูห้องเมื่อกี้แล้ว มีห้องใหญ่สี่ห้องใช่ไหมครับ แล้วข้างบนเนี่ยเวลาเดินขึ้นมานะครับ คุณก็จะเจอกับห้องพักเล็กที่ขนาดไซส์เดียวกับข้างล่างที่แบบมีเตียงนอนมีแอร์มีอะไรให้หมดแล้วมีห้องน้ำในตัวเนี่ย ข้างบนจะเจออีกสี่ห้อง เป็นห้องพักทั้งหมดห้าห้องนะครับ แล้วห้องใหญ่นะครับ เมื่อกี้ด้านล่างเนี่ยจะท้ายเดียวกันหมดเลย ซึ่งเราจะเปิดให้ดูด้านบนนะครับ ห้องใหญ่อ่ะเป็นแปดคูณห้าเมตร แปดเมตรคูณห้าเมตรเนี่ยเขามีด้วยกันเจ็ดห้องนะครับ ซึ่งเจ็ดห้องอ่ะจะอยู่ข้างล่างอ่ะสี่ห้อง ข้างบนน่ะสามห้องนะครับ ก็จะเป็นประตูกว้างอย่างนี้นะครับ เป็นแปดคูณห้าเมตร เดี๋ยวผมจะพาดูด้านในนะครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันจะมีระเบียงอยู่นะครับ คุณก็จะมองเห็นต้นสักสามต้นเงี้ยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนมะม่วงหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีสนามหญ้าอยู่ด้านล่างอ่ะ ซึ่งกว้างมากนะครับ ซึ่งคุณสามารถขึ้นตึกได้อีกอันหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำเป็นโรงเรียนอนุบาลมาก่อนนะครับ เมื่อก่อนนะ แต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็เลยผิดแผนมาก่อนนะ อันนี้ให้ดูก่อนว่าห้องใหญ่อะเป็นยังไงนะครับ แปดคูณห้าเมตรนะครับ คือสภาพดีมาก ไม่เสื่อมโทรม มีแค่หยากไย่นิดนึงนะครับ ก็คือจะเข้าทางด้านข้างข้างเดียวนะครับ ก็จะเป็นสี่เมตรนะครับ คูณแปดเมตร แล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นโซนด้านนี้เลยครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีห้องน้ำสองห้องนะครับ เผื่อว่าใครที่จะทำโรงเรียนอนุบาลเนี่ยมีห้องน้ำฝั่งด้านนู้นด้วย ฝั่งด้านนี้ด้วย ด้านฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นก๊อกให้เด็ก แปรงฟันอะไรอย่างนี้ไปนะครับ ซึ่งอันนี้ออกแบบไว้เป็นโรงเรียนอนุบาลแต่แรกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือห้องใหญ่ให้ดูสรุปโดยของตัวอาคารนี้นะครับ ตัวอาคารนี้จะมีห้องเล็กที่มีเฟอร์ให้แล้วเนี่ยอยู่ห้าห้อง มีแอร์ด้วยนะ มีห้าห้องนะครับ ซึ่งมันอยู่ที่ ประมาณนะสี่เมตรคูณห้าเมตรเนี่ยสี่เมตรคูณห้าเมตรเนี่ยมีอยู่ห้าห้องนะครับ ส่วนแปดเมตรคูณห้าเมตรเนี่ยมีด้วยกันอยู่เจ็ดห้องนะครับ ทั้งหมดเป็นสิบสองห้องนะครับ ห้องใหญ่เจ็ดห้องเล็กห้าครับ ใครที่สนใจที่แปลงนี้นะครับสำหรับเอาไว้สำหรับทำโรงเรียนเด็กอนุบาลโดยเฉพาะในเขตอุตสาหกรรม ซึ่งที่นี่ยังไม่มีเลยนะครับ ผมแนะนำว่าตรงนี้ work มากเลย ผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ ที่เนี่ยเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตารางวา ก็คือ หนึ่งไร่เกือบหนึ่งงานนะครับ พื้นที่นะหน้ากว้าง สิบ เมตร ลึกไป เจ็ดสิบ กว่าเมตร แล้วก็ยาวเป็นรูปตัว L ไปด้านหลังอีก ห้าสิบ กว่าเมตรนะครับ ซึ่งมีอาคารอยู่แล้ว ซึ่งอาคารเนี่ยจะมีอยู่ห้องห้องพักนะ มีอยู่ ห้า ห้องที่เตียงเฟอร์ครบแล้วเนี่ย ห้า ห้อง แล้วก็มีห้องใหญ่สำหรับเด็กนักเรียนเนี่ยอีก เจ็ด ห้องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากมาซอยเป็นห้องเล็กก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อาคารอยู่ในสภาพดี แล้วมีพื้นที่เผื่อสร้างอาคารเพิ่มได้อีกหนึ่งตึกเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็คือพื้นที่กว้างขนาดนี้แล้วทำให้พร้อมขนาดนี้นะ แล้วอยู่ในเขตอุตสาหกรรมด้วยนะ แล้วอยู่กลางตลาดเลยนะ อยู่ติดกับเซเว่นตรงข้ามเป็นบิ๊กซี ด้านข้างเป็น เป็นคาเฟ่อเมซอนเนี่ย ในเขตอุตสาหกรรมเนี่ยไม่มีแล้ว แล้วไม่มีโรงเรียนไหนที่จะมีแบบนี้แล้วด้วยนะครับ รองรับพนักงานนะ ลูกพนักงานเป็นแสนคนอยู่ที่เนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ย work ที่สุดแล้วนะครับ เจ้าของก็ขายไม่แพงนะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาเนี่ย ขายแค่ สิบแปด ล้านเท่านั้นเอง ขายแค่ สิบแปด ล้านนะ แค่ค่าตึกก็แค่ค่าตึกเฉยๆเนี่ยก็ สิบเจ็ด ล้านแล้วนะครับ หมดไป สิบเจ็ด ล้านแล้วนั้นมีที่ได้อีกอ่ะ ผมก็ถือว่าคุ้มมากเลย ใครสนใจนะ คุณก็สามารถติดต่อเราได้นะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ รีบโทรมานะ ไม่มีอีกแล้วนะ ทำเลอย่างนี้ไม่มีแล้ว โทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายใครมีที่สวยๆนะครับ เหมาะกับทำการทำธุรกิจเนี่ย คุณก็ติดต่อเราได้นะครับกับ Estate Corner โคราชนะครับ ใครถูกใจคลิปนี้นะครับ อยากจะส่งให้ผู้บริหารดูนะครับ หรืออยากจะส่งให้ญาติดูเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมชาย Estate Corner โคราช
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.